บ่าวบุ๋มหมอลำลูกทุ่งนิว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  ในวันที่ชื่อเสียงสามารถเปลี่ยนคนได้ง่าย ในวันที่ความดังอาจทำให้หลายคนลืมตัว ยังมีศิลปินคนหนึ่งที่ยิ่งดังเท่าไหร่ กลับยิ่งก้มศีรษะต่ำลงเพื่อไหว้ทุกหัวใจที่รักเธอ เธอคือน้องอุ๋งอิ๋ง เด็กสาวที่วันนี้ไม่ว่าจะก้าวไปที่ไหน ผู้คนก็จำชื่อเธอได้ เรียกเธอได้ และเข้าหาเธอด้วยรอยยิ้ม แต่สิ่งที่ทำให้ใครหลายคนหลงรัก ไม่ใช่แค่ความดัง ไม่ใช่แค่ความสามารถ หากคือหัวใจที่ยังเหมือนเดิม หัวใจของเด็กคนหนึ่ง ที่ไม่เคยถือตัว แม้ทั้งตลาดจะรู้จักเธอ เรื่องราวต่อจากนี้คือภาพสะท้อนของความดังที่มาพร้อมความงดงามของน้องอุ๋งอิ๋ง ที่ใครเห็นก็ต้องยิ้มตาม ใครได้ใกล้ก็ยิ่งรักมากขึ้นกว่าเดิม สวัสดีครับแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกท่าน วันนี้บ่าวบุ๋มหมอลำลูกทุ่งนิว จะพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศน้องอุ๋งอิ๋งไปเดินตลาดกันครับ ทันทีที่น้องอุ๋งอิ๋งก้าวเข้าไปในตลาด บรรยากาศธรรมดามาก็เปลี่ยนไปทันที เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น ใช่น้องอุ๋งอิ๋งไหม อุ๋งอิ๋งตัวจริงหรือเปล่า เพียงไม่นาน คนทั้งตลาดก็เริ่มรู้ว่า วันนี้ไม่ใช่วันธรรมดา แต่เป็นวันที่คนดังมาเดินตลาดเหมือนคนทั่วไป ความน่าสนใจไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนที่เข้ามาขอถ่ายรูป แต่อยู่ที่สายตาของผู้คน สายตาที่เต็มไปด้วยความเอ็นดู ความภูมิใจ และความรู้สึกว่าเด็กคนนี้เรารู้จักเขาจริงๆ นี่คือความดังในแบบที่ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องมีทีมล้อม ไม่ต้องมีระยะห่าง แค่เดินก็มีคนรู้จักเต็มไปหมด สิ่งที่เห็นชัดที่สุดจากคลิปคือความใกล้ชิด น้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยหลบกล้อง ไม่เคยหลบแฟนคลับ ใครเข้ามาขอถ่ายรูป เธอหยุดทันที ใครทัก เธอยิ้มตอบทันที ไม่มีท่าทีรีบ ไม่มีสีหน้าอึดอัด มีแต่ความจริงใจที่ส่งตรงออกมาจากแววตา หลายคนสังเกตเห็นว่า ต่อให้มีคนเข้ามาหลายสิบคน น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังตั้งใจถ่ายรูปทีละคน เหมือนคนนั้นคือคนสำคัญคนเดียวในตอนนั้น นี่ไม่ใช่การแสดง เพราะความจริงใจแสดงไม่ได้นาน แต่นี่คือสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งทำจนเป็นธรรมชาติ หนึ่งภาพที่ทำให้หลายคนซาบซึ้ง คือภาพที่น้องอุ๋งอิ๋งยกมือไหว้แฟนคลับทุกครั้ง ไม่ว่าแฟนคลับจะอายุมากกว่า อายุน้อยกว่า หรือเป็นเพียงแม่ค้าพ่อค้าในตลาด น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังยกมือไหว้ ด้วยท่าทางสุภาพ ด้วยสายตาที่เคารพจริงๆ การไหว้ในวันที่ดังแล้ว ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะบางคนเลือกจะลดสิ่งนี้ลง เมื่อชื่อเสียงเพิ่มขึ้น แต่น้องอุ๋งอิ๋ง ไม่เคยลด กลับทำให้คนยิ่งรู้สึกว่า เด็กคนนี้ถูกเลี้ยงมาอย่างดีจริงๆ น้องอุ๋งอิ๋งเดินตลาด เลือกของ พูดคุยกับแม่ค้า หัวเราะกับแฟนคลับ ทุกภาพสะท้อนให้เห็นว่า เธอไม่เคยวางตัวเป็นคนพิเศษ ทั้งที่ในความเป็นจริง เธอคือคนพิเศษของใครหลายคน นี่คือเสน่ห์ที่ไม่มีใครสอน ไม่มีเงินซื้อ และไม่มีสคริปต์ใดเขียนได้ เป็นเสน่ห์ของคนที่ดังได้แต่ไม่ลืมตัว มีชื่อเสียงแต่ไม่ลืมรากเหง้า และนี่เองที่ทำให้ ไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะไปที่ไหน ผู้คนก็พร้อมจะยิ้มให้ พร้อมจะรัก และพร้อมจะปกป้องเธอเสมอ จากคลิปเดินตลาด เราเห็นชัดเจนว่า ความรักของแฟนคลับไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลลัพธ์ของความนอบน้อม ความจริงใจ ความไม่ถือตัว และการให้เกียรติผู้อื่นเสมอ เมื่อศิลปินให้หัวใจกับแฟนคลับ แฟนคลับก็พร้อมจะให้หัวใจกลับมาแบบไม่ลังเล และนี่คือเหตุผลที่น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ดังเพราะกระแส แต่ดังเพราะคนรักจริง คลิปเดินตลาดของน้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่แค่คลิปธรรมดา แต่คือภาพสะท้อนของศิลปินคนหนึ่ง ที่เลือกจะเติบโตไปพร้อมกับหัวใจที่ไม่เปลี่ยน ความดังของน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ทำให้เธอสูงขึ้นจากคนอื่น แต่ทำให้เธอก้มลงมาไหว้ทุกคนได้อย่างงดงาม และนั่นคือเหตุผลที่ไม่ว่าวันนี้ พรุ่งนี้ หรือวันไหน ชื่อของน้องอุ๋งอิ๋งจะยังอยู่ในหัวใจของผู้คนเสมอ เพราะคนเก่งอาจหาได้ไม่ยาก แต่คนเก่งที่ใจดีและถ่อมตน หาได้ยากยิ่งกว่า และน้องอุ๋งอิ๋งคือหนึ่งในนั้นจริงๆ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ